สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 เดือนมิถุนายน 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีลีกไหนที่เตะกันบ้างเราไปดูกันครับ มีลีกกันโชเซเรียไอตาลีครับ รอบเพลย์ออฟหนีตกชั้นครับ คู่ระหว่างสเปเซียจะเจอกับเวโรนา แล้วก็มีลีกฮอลแลนด์ครับ เป็น FC ทเวนเต้ครับ จะเจอกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัม แล้วก็มีลีกนอร์เวย์ครับ มีเตะกันทั้งหมด 8 คู่ ลีกสวีเดนครับมีเตะกันทั้งหมด 4 คู่ ลีกฟินแลนด์ครับมีเตะกันทั้งหมด 6 คู่ แล้วก็มีลีกออสเตรียครับมีเตะกันอยู่ 1 คู่ครับ วันนี้ครับผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆ 1 คู่ เป็นฟุตบอลลีกกันโชซีเรียไอตาลีครับ รอบเพลย์ออฟหนีตกชั้น คู่ระหว่างสเปเซียครับจะเจอกับเวโรนาจะเตะกันเวลาประมาณ 01:45 น.ครับตามเวลาบ้านเรา ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติน่าสนใจของทั้ง 2 ทีมกันก่อน สเปเซียครับ อันดับที่ 17 ในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด 38 นัด ชนะไป 6 เสมอไป 13 แพ้ไป 19 ได้ 31 ครับ เสียไป 62 เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 19 นัด ชนะไป 4 ครับ เสมอ 8 แพ้ไป 7 ได้ 18 ครับ เสียไป 30 ส่วนเวโรนาเนี่ยอันดับที่ 18 ในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด 38 นัด ชนะไป 7 เสมอ 10 แพ้ไป 21 ได้ 31 ครับ เสียไป 59 เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 19 นัด ชนะไป 1 ครับ เสมอ 7 แพ้ไป 11 ได้ 11 ครับ เสียไป 27 มาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ย สเปเซียชนะไป 2 ครับ เวโรนาชนะไป 6 แล้วก็เสมอกันไป 2 นัดครับ นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป 0-0 นะครับผม อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย สเปเซียทำเงินไปได้ 3 ครับ เจ้าไป 1 เสียไป 6 มาดูผลงานที่สเปเซียเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 ครับ เสมอ 2 แพ้ไป 5 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเวโรนาไป 0-0 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเวโรนาครับบุกมาชนะสเปเซียได้ 2-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่สเปเซียเล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ้าไป 1 เสียไป 5 มาดูผลงานส่วนตัวของสเปเซียกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปนัดเดียวครับ คือนัดที่เปิดบ้านเอาชนะเอซีมิลานไป 2-0 เสมอไป 3 นัดกันแล้วก็แพ้ไป 6 ครับ นัดล่าสุดไปเยือนโรม่าครับ แพ้กับโรม่าไป 2-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของสเปเซียเนี่ย ทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 5 ครับ มาดูผลงานที่สเปเซียเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 ครับ เสมอ 2 แพ้ไป 6 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับโตริโนไป 4-0 ครับ อัตราการทำเงินที่เล่นในบ้าน 10 นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้ 2 ครับ เจ้าไป 1 แล้วก็เสียไปถึง 7 เลยนะครับผม มาดูผลงานส่วนตัวของเวโรนากันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือน AC มิลานครับแพ้กับ AC มิลานไป3-1 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของเวโรนาเนี่ย ทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ๊าไป 1 เสียไป 5 มาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปนัดเดียวครับ คือนัดที่ไปเยือนเลเช่ครับชนะเลเช่ไป 1-0 เสมอไป 4 ครับแพ้ไป 5 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเวโรนาทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ๊าไป 3 แล้วก็เสียไป 3 ครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งสเปเซียเนี่ยใช้ประตูเป็นโซเอสครับกองหลัง 3 ตัวมีเอ็มปาดูครับ นิโคลาแล้วก็วิสนิวสกี้นะครับผม กองกลางมีเอ็นโปซิโตครับ บูราเบียครับ แล้วก็เอ็กดาวนะครับ วิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเรกาครับ วิงแบ็กขวาเป็นเฟอร์เรอร์ครับ กองหน้าใช้เป็นโซมูโรดอฟครับ ยืนคู่กับเอนโซล่า มาดูทางฝั่งของเวโรนากันบ้างครับ ใช้ประตูเป็นมอนติโปครับ กองหลัง 3 ตัวมีอิซักเฮียนครับ มันยานี่แล้วก็กาบาเยโร่นะครับผม กองกลางมีเวโลโซครับยืนคู่ตามีซีออตตานะครับผม วิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นฟาราโอนี่ครับ วิงแบ็กซ้ายเป็นเดปอลีครับกองกลางตัวรุกเป็นเอ็นกอนครับยืนคู่กับแวร์ดี้และมีหน้าเป้าเป็นจูริสนะครับผม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งสเปเซียเนี่ยมีคันดาร่าครับ คาดอฟสกี้ครับ บัสโตนี่ มูตินโย แล้วก็เบคครับ ส่วนกายาซี่เนี่ยกับอาโดเนี่ยติดโทษแบนใบแดงนะครับผม ทางฝั่งเวโรนาครับมีอยู่ 2 คนครับ เป็นลานซาน่าครับกับเฮนรี่ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นราคาปปลบ 0.5 นะครับผม ตอนนี้เป็นราคาเสมอไหนเสมอกันแล้วนะครับ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยราคาเสมอมีอยู่ 1 นัดนะครับผม คือนัดล่าสุดครับ เสมอกันไป0-0ครับ เรามาดู 10 นัดหลังสุดของสเปเซียครับ ราคาเสมอมีอยู่ 3 นัดครับ นัดนี้เสมอกับซามโดเรียไป 1-1 ครับ นัดนี้แพ้กับมอนซาไป 2-0 แล้วก็นัดนี้ครับ แพ้กับโตริโนไป 4-0 นะครับผม ราคาเสมอ 3 นัดของสเปเซียเนี่ยแพ้ไป 2 ครับ เสมอไป 1 มาดู 10 นัดหลังสุดของเวโรนากันบ้างครับ ราคาเสมอมีอยู่ 4 นัดครับ นัดนี้ครับชนะซาซูโอโลไป 2-0 2-1 ครับ นัดนี้ก็ชนะโบโลญญาไป 2-1 ครับ นัดนี้เสมอกับโคเมเนเซ่ไป 1-1 ครับ แล้วก็นัดนี้ครับแพ้กับโตริโนไป 1-0 ราคาเสมอมีอยู่ 4 นัดนะครับสำหรับเวโรนาเนี่ยชนะไป 2 ครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 ครับ เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบครับ ตอนนี้ไหลลงมาเหลือ 2 ลูกนะครับผม 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย สูงไป 6 ครับ ต่ำไป 4 ครับ มาดู 10 นัดของสเปเซียครับ สูงไป 4 ครับ ต่ำไป 6 ครับ มาดู 10 นัดหลังสุดของเวโรนากันบ้างครับ สูงไป 5 ครับ ต่ำไป 5 ราคาเสมอ 5 นัดหลังสุดของสเปเซียเนี่ยทำเงินไปได้ 1 นัดครับ เจ้าไป1เจ้าไป 2 ครับ แล้วก็เสียไป 2 ส่วน 5 นัดหลังสุดของเวโรนาราคาเสมอเนี่ย เจ้าไป 3 ครับ เสียไป 2 มาดูสกอร์สูง 2 ลูกครับ 5 นัดหลังสุดของสเปเซียเนี่ยสูงไป 1 นัดครับ เจ้าไป 2 แล้วก็ต่ำไป 2 ส่วนเวโรนา5 นัดหลังสุดเนี่ย เจ้าไป 3 ครับ ต่ำไป 2 ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของทั้ง 2 ทีมครับ ทางฝั่งเวโรนาเนี่ยดูจะเป็นต่ออยู่พอสมควรเลยนะครับผม 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยชนะไป 6 จาก 10 เกมเลยนะครับ เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วนสเปเซียเนี่ย 6 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยเจอกับเวโรนายังเอาชนะเวโรนาไม่ได้เลยนะครับผม แพ้ไป 5 ครับ เสมอไป 1 ถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเลยครับ คู่นี้อำพลคนดูบอลขอฟันธงเลือกไปที่เวโรนาครับ กับราคาที่เปิดมาเสมอในเสมอกันเนี่ย ผมมองว่าเวโรนาไม่น่าถึงแพ้นะครับผม แย่สุดแค่เสมอ มีลุ้นถึงชนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยสเปเซียเจอกับเวโรนาเมื่อไหร่เนี่ย เหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางไปแล้วนะครับผม ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปคู่อื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ